ดีค่ะ มาเก็บเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ ได้แล้วดอกหนึ่ง ดอกน้อยน้อยตาฮักตาฮัก
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้ว
เดินกันต่อ โอ้ยนี่เด้ตาฮักตาฮัก
อืมเอาเก็บเห็ดเก็บเก็บเห็ดโขมก่อนค่อยไปอั่น
เห็ดดิน เห็ดถ่าน
แกงเห็ดดินเนาะ
แม่น
ก็เอาเพียงคือบ่อืดคนสั่งเลยเนี่ยต้มไว้เพียง
อีแม่ปลามื้อนี้ปลาหกหก
บ่บ่ขาย
อืม บ่ขายมันหายาก งามมาแม่งาม
ตาบ่เห็นหุงว่ะ
สองคนนั้น
อืมนั่นสองดอกสวยๆอ้าคนบ่พอมันจะบานไปแล้วเนาะ
อืม บานเฒ่าแล้ว
อืมแต่ว่ากับเอาได้อยู่แม่นบ่
อยากเฒ่าแล้วแต่ว่าบ่เป็นหยัง ผู้มันเปื่อย
อืม
สวย
สวยค่ะ
หาใคร
ไปเคลียร์หาต่ออืมลูกสาวพ่ออีกแล้วอู้สีงาม
นี่กำลังงาม
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็สิได้เข้าตะป่าเด้อพี่น้อง
เราต้องตัดขาพร้อมมื้อนี้บ่มีไผญาดเรา
แม่น
ขี้คร้านตัด
เข้าป่าแล้วก็หาก้นปลูกหาปลา
นี่เด้ อ เลิศ
อืม
นี่พออีกดอกหนึ่งอยู่พู้น
อืม ไป
เพี้ยสองดอกสามดอก เลิศ เห็นบ่ ก็คือสวย
สวยๆค่ะโอ้ดอกใหญ่เนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาหาเห็ดขม
พออีก ว่าแค่แว่
ช่วงโควิดเขาก็หาอยู่หากินทีมงานหากินหมาน
นี่นี่ดอกน่ารัก นี่หลานมัน
อยู่ทั้งหลัง อืม
อืม
พ่อบ่งาม
ต้องเคลียร์ด้วยก่อน
พ่อแม่พ่ออีกดอกนึงอยู่ทั้งหลังเถอะ
เราไปแล้วก็ยันสุภาพคนเลยบ่ปากสูงมาฟ้องพอดี
ป้าสิไปกินน้ำกันป้าเดี๋ยวดอกบางใหญ่เพีย
นี่ดอกใหญ่สองดอก
มันจะเป็นดอนอยู่นี่นะติ๊กยัยว่า
อืม นี่อีกดอกนึงอะลูก
เดี๋ยวเนี่ย
นี่
เคลียร์ดีๆ
แต่ละดอกเราใจเย็นๆเราตัดขาพร้อมเราขี้คร้านตัดเมียน
อืม มื้อนี้ตัดขาพร้อมพี่น้อง
บ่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 ต้องตัด
ตัด
ตัดโลดงาม
ขี้คร้านไปตัดอีก
อันนี้ดอกบางใหญ่
มีดหนังบ่เข้า
สองดอก
เพื่อแม่นบ่ได้ติ๊กว่ะ
เออ
เออ
ค่อยเหี่ยวไปเรื่อยมันก็แตก
ออดเบิ่งเออ
ต้องตัดเพราะมื้อนั้นตัดขาจนฮอดหกโมงแลงเนาะหลายหลายแหม
เออ มางามให้แม่เบิ่งรู้เบิ่งกระเทยรักเอาเห็ด
เออแม่ทับเห็ด
เบิ่งกระเทยรักเอาเห็ดผู้เดียวบ่ปากบ่ติง
ก็เคยพิการสิบ่ปากบ่ติงมาฮอดทั่วพอดีเนาะ
ใช่เลย ก้อนหินตัวเนี่ย
ก้อนหินโอ้ย
โอ้ตัวฮอนเฮาเนาะ
เออ
อีห่ามึงปันกูไหนกูจับก้อนหินสามเสียก้อนหินบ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 นผมผม
ตัวหัดซุ้มเดียวกันโอ้กูหงุด
ผมหล่อนไว้ก่อน
โอ้ยเหยียบทับ
เออนั่นน่ะอีกดอกหนึ่งดอกบางไง
มันจะไปนี่แหละแม่มันจะไปออกไปร้อนนี่แหละ
อืม
มกไปก่อนอันนี้
เขาต้องเบิ่งซุมมันเกิดว่ามันเกิดแบบใดบ้าง
เนียนอยู่
เรื่อยๆ
หาเรื่อยๆนี่
ไป คอยหา
อ้าสองดอกนี่ถ่ายรูปกัน
สวยมาก
ชับ
เอาขาเนี่ยถ่ายขานำแหน่
เออ งามจ้าสวย
เนี่ย
โอ้ยมาย่องกันถอดมือมาน้ำกันกระได
ย่องเห็ดไม่ได้ย่องคนพี่อีกดอกหนึ่ง
ตัวดอกนึงได้ไหน มันก็ตาหน่อยเตรียมมีดีเขาเดียว
มันขึ้นไปถึงนี่เนาะ
แม่น
นี่พออีกแล้ว ดอกบักงาม สีม่วงเลย หาตัวหาตัว
น้ำมันนั่นแหละแม่มันตัวนี้
เรื่องสีเห็ดกับอัน สีใบ ยูคาสีเดียวกัน
ที่ว่าเท่ากินเบิดแม่
ใส่กระตา อีกดอกหนึ่ง อืม พอได้เก็บพอได้เล็มอยู่พี่น้อง อืม ไปต่อ
เอาพี่น้องบ้านน้องขามแม่
หาต่อลูกสาวก็ตาดีดี
เมื่อบ่ได้อาศัยตาดีได้แม่สาวเอา
ดี
เห็นดอกหนึงแล้วข่อยสาวไปเลย
อืม
มันเกี่ยวกับไงน้ำใบไม้ผลเลี้ยวบ่เห็น
เอาเอา เอามีดมาอย่างสันลูกคือปะเคีย
ฮะ มันบ่ถนัด ขนาด
อืม พออีกแล้วดอกหนึ่งหมองละดอกสองดอก อืม ดอกเออ ดอกใหญ่ๆงามๆ ไปต่อ ข้างกัน สองดอก อืม สองดอก ต่อต่อหาหาหาเคลียร์ อืมนี่มันแมงบง ถุงมือกับบ่ได้ใส่ จุ่มนี่ได้สามดอก ปาดเบิ่งดอกนี่
โอเค
อยู่ใกล้กันติปาดขาเบิ่งยางยาว
ยังยาวแล้วแม่จะตัดออกเบิด ถ้าจังไปเรามันขายจังขางาม
อืม เจออีกดอกหนึ่ง
เอาลองสิได้ไหม
เราออกน้อยๆอ่ะ
อืมแล้วย้ำไปตุ่มมันหล่อนก็
สองดอกสวยๆ
พอเวลาขายมันยังขายได้กิโล
อ่าเบิ่งของลูกสาว
มันว่าสิบ่ขายกัน
เออคือว่าสิบ่ขาย
ยังว่าสิปาดเอากิโลไปอยู่
อืมดอกใหญ่งามงาม เนี่ย งามอีดี นั่นมีแต่ดอก ใหญ่ๆมือเมื่อวานทำไม่ได้แต่ดอกน้อยๆเนาะ
เมียนบ่สะใจได้ส่งไปตะพิดเขาเบิ่ง
บ่สะใจ ถอยอีกแล้ว
เออฉันรู้แล้วชอสิลงไปอยู่ มีคำบอกตะวันนี่
นี่อีก ห่างกัน
อืม
สองดอกงามงาม
อืม อืมอืม
ไว้หัวดุดจ่อย เจออีกแล้ว เออขายาวยาวพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมาเก็บเห็ดกับสาวจ้า กับทีมงานหากินหมาน สามดอก คืออีกดอกหนึ่ง จ้ะดอกเป็นไง อืม อืมจ้ะ ขาบางยาวเหยียบเท่า หนึ่งสองสาม สี่สี่ดอกงามๆพี่น้อง นี่พอเรื่อยๆจังสี่นะแม่ สองดอกงามๆจ้า ข้างกัน อืม พอได้พี่น้องพอได้หมานอยู่จ้ะ อืม อืม นี่อีกดอกใหญ่ๆพี่น้องข้างๆกัน เจออีกอ่ะ เพีย อืม อืม จ้ะ ดอกน้อยก็มี อึ๊บอู้ จ้ะ เห็ดยูคาเด้อพี่น้องเห็ดผึ้งขมยูคา พูดนะมันแต่ดอกใหญ่ๆ อยู่ในพุ่นก็มีอีกเด้อพี่น้อง เห็นบ่ พูนแต่ว่าเขาเก็บตรงนี้ก่อน นี่ แล้วก็นี่ ช้าๆเด้อพี่น้องอย่าตาลายเด้อ อ้าสองดอกนี่งามคัก แล้วลงไปเอาดอกพุ่น โอ้ดอกนี้อยู่ไหนพุ่น เอ้ยพออีกแล้วพี่น้องจ้ะเอ้ยพี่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  จ้ะ อืม อืม เห็นบ่พี่น้องสอนบ่พวกเจ้า ตานี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ มีอีกมีอีกพี่ นี่ นี่ มีอีกจ้า นี่ เชื่ออีกอ่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ข้างๆกันนี่แหละ อืม นี่จ้ะ พี่อีกอ่ะ นี่พี่น้อง ถึงนี่อีกเด้อค่ะ หนึ่ง สอง ช่วยอีก สามดอก สามดอกงามๆ พี่อีกพี่น้อง หนึ่ง โอ้จุ่มนี่ เชื่อพี่น้อง อุ้ยสะออนดอกเห็ดมือนี่ เฮ้ย ต่อต่อต่อ เบิ่งจุ่มนี่เด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง เห็นป่ะเนี่ย สาม สี่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกดอกหนึ่ง สิบ สิบดอกพี่น้องมองเนี่ย หนึ่ง ขาวเดียวพี่น้อง หาต่อจ้ะหาต่อ เจออีกอะ สองดอกงามๆติดกัน หมองละดอกสองดอก พอได้หาอยู่พี่น้อง อืมละสองดอก ใกล้เต็มตาหน่อยแล้วพี่น้อง อื้อสะออนดอกเห็ดมื้อนี้ ไปไปหาต่อไปอีกแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่คัก บ่ได้มีตำหนิเด้หนึ่ง สอง อีกดอกหนึ่ง นี่สามดอก สามดอกสวยๆจ้า อีกสามดอก โอ้หักด้วย สามดอกจ้ะ ตานี่คนบ่หลายพี่น้อง หนึ่ง ก็อีกสอง ดอกน้อยก็มี อือหลุดด้วย สองดอก อืม เดี๋ยวค่อยไปนั่งตัดขาพี่น้อง นี่
หลายหลายเตือ
หลายคักหลายแน่ อีกดอกหนึ่งเออเห็ดไผเห็ดมันคือว่าล่ะ
นี่ตัว
อืม
ย่างสาไปสามาบ่เห็นเห็ด
นี่
เพราะเจ้าของเขามาหอดเก็บเอาเก็บเอา
อื้อสะออนดอกนี่ป๊าด ดาวเด่นประจำมือ ยกให้เป็นดาว เอาไปเลยห้าดาว ดอกเป็นไง นี่อีกดอกหนึ่ง
ใส่ใส่เรียน
ดอกใหญ่ๆ ป้านี่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ
แม่กับแม่
อืมดีดี เอา คือประสานเสียงดีแท้ อืม พออีกสองดอกงามๆ สิเต็มตาแล้วพี่น้อง หาต่อยา หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ได้สามดอกไง นี่อีก อืม นี่อีกอ่ะ อืม นี่อีก เห็นปะ อืม มีหกดอกขึ้นน่ะ นี่เก็บเลยลูก เหลืออีกสามอัน เก็บอีกอ่ะ เก็บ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 
นี่ไหนดอกนึง
นี่อีกวะ
แม่เห็ดขี่กระเดียนเอาใส่กระต้าก่อนก็ได้เดี๋ยวกันพวกนั้น
เห็ดดอกกำลังงามๆ สอง สามนั่นน่ะดอกเหมือนทึ่งๆนะลูกเออ
นี่นะ
นี่อีกดอกนึงอ่ะ
เห็นดอก จ้ะ
นี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อืม
น้อยๆเนี่ยเออ
ปุกเกะเปกะกุ
สี่ดอก เอออยู่ข้างทางมึง
น้ำมาตั้งที
สี่เออเออพังโพเลยสี่ดอกงามๆ หนึ่ง
หาลงมาอีกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออหลุด แต่ดอกงามๆเลียตาคนเบิ่งสี่ดอก
เลือดเลือด เพื่อน้องเอาไม่หาลงมา
สะอ่อนสะอ่อน โอ้พออีกแล้ว สีงามๆ สามดอกงามงาม อยู่ข้างทางเลยพี่น้องเห็นปะ เป็นเป็นมีคนเห็น นี่จ้ะ กลับบ้านแล้วพี่น้อง สรุปยอด อันนี้กระตาลูกสาว นี่กระตาสาวซาท่านได้ตัด ได้หลายเติบอยู่ได้คนละกระตากระตาอยู่ นี่ นี่ของมะเดี่ยวงามตา เตรียมโฮกมู นี่ละ มานอยู่พี่น้อง กลับบ้านแล้วกลับบ้านเร็วมานี่ เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิไปหาใหม่เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า